โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหลวงไข่ ซึ่งวันนี้นะครับหลวงไข่จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับเมื่อ PlayStation Plus เราหมดเนี่ยเราจะเป็นยังไงเล่นอะไรได้ไหม ซึ่งเวลาเราเข้าเกมปุ๊บนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้เลยครับ ให้คุณจ่ายตังค์แหละแต่เราให้เรากด cancel ไปนะครับ แล้วเราก็กด continue game ก็เราสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้ต่อโดยที่ไม่ต้องต่อ PlayStation Plus นะครับผม หลวงไข่ก็ไม่ได้ต่อเพราะว่าช่วงนี้เล่นแต่ Diablo เกมอื่นไม่ได้เล่นแล้วไม่รู้ต่อทำไรอะ ยกเว้นเวลาจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาก็ไม่ตรงกันก็ไม่ได้ปาร์ตี้อ่ะก็เลย เล่นคนเดียวไปก่อนนะครับ ซึ่งการเล่นคนเดียวในเกมนี้มันไม่ได้หมายความว่าเราเล่นคนเดียวไม่เห็นใครนะครับ คือเรายังสามารถทำอะไรได้ตามปกติ แต่ว่าในเรื่องของการจัดการ clan อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะรับคนเพิ่มไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเราวับไปดูคนในเมืองกันนะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชมเราก็จะเจอคนตามปกติครับ แต่ว่าเราจะชวนเข้าปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนี่คืออัปเดตล่าสุดนะ คือก่อนหน้านี้มันยังทำได้อยู่เลยตอนที่หลวงไข่ทำตอนซื้อเกมมาใหม่ๆ trade ไม่ได้นะครับ ชวนเข้าปาร์ตี้ไม่ได้ ต่อไปก็ว่าด้วยเรื่องโซน PVP นะครับท่านผู้ชม การที่เราไม่มี PlayStation Plus เนี่ยเราจะ มาทำ quest ในโซน PVP ไม่ได้นะครับ ก็คือเก็บไอ้ Red Dust อะไอ้เงินสีแดงๆนั้นที่เอาไว้แลกของใน หมู่บ้าน PVP เนี่ยมันก็จะ ทำไม่ได้นะครับผมเนี่ยหลวงไข่ลองเข้าไปสกัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ครับ มันบอกว่าอันนี้เป็นฟีเจอร์ของ multiplayer เนี่ยครับเวลาเรามาตีมอนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ drop ไอ item ของโซน PVP นะครับ ก็คือมันก็กลายเป็นมอนธรรมดา เนี่ยไม่ drop เลยนะครับผม แล้วก็เปิดหัวแดงไม่ได้นะครับผมเปิดหัวแดง PVP ไม่ได้ อันนี้คือข้อเสียนะครับสำหรับการเล่นในเครื่อง PlayStation Plus นะครับผม ส่วน PC ตรงนี้คงไม่มีปัญหา แล้วก็ในเรื่องของการสู้ boss ครับ เราก็ยังไปแจมคนอื่นสู้ boss ได้ตามปกติ คือเกมนี้มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในปาร์ตี้อยู่แล้วท่านผู้ชมก็คือ เราก็ใช้วิธีเหมือนทุกคนก็อยู่ในปาร์ตี้กันตลอดเวลานะครับผม ซึ่งไอเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยในเกมก็คือบางเกมเนี่ยคือต้องปาร์ตี้ครบก่อนจึงจะลงดันหรือจะไปได้คือไอ้นี่ไม่ครับ คุณจะไปคนเดียว หรือคุณไปเจอคนอื่น มันก็กลายเป็นปาร์ตี้อัตโนมัติอะของก็ drop เท่ากันเหมือนอย่าง quest เนี่ยหลวงไข่แนะนำให้ไปแจมเลยครับ แจมได้ปกติครับ ก็คือเห็นเขาทำ quest อยู่ก็ไปช่วย แล้วเราก็ได้จบ quest ไปด้วยก็คือโอ้มันเป็นอะไรที่ชอบมากครับในระบบเกมนี้ ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่เมื่อมีอะไรน่ารู้ part หน้าครับอันนี้ Helltide อะไรอย่างนี้ก็ลงได้ตามปกตินะครับท่านผู้ชม